สวัสดีครับ OR6D CARBON STICKER นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาสอนลูกค้านะครับ ติดตั้งนะครับ มือเบรคมือคลัตช์นะครับพับปรับระดับได้นะครับสำหรับ All New R15 นะครับแล้วก็ M Slash นะสามารถใช้ตัวเดียวกันได้นะครับผม
You're so lazy.
อันดับแรกเนี่ยอุปกรณ์ที่เราใช้ในการติดตั้งนะครับ วันนี้ก็จะมีเป็นประแจนะครับ ปากแหวนหรือปากธรรมดานะครับ เป็นเบอร์สิบนะครับผมสองตัวนะก๊อกแก๊กใครมีก๊อกแก๊กใช้ก๊อกแก๊กได้นะครับ มันก็จะง่ายดายในการติดตั้งนะครับ และต่อมาก็เป็นคีมล็อกนะครับหนึ่งตัว ถ้าบางคนไม่มีคีมล็อกเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ ลองใช้ความพยายามในการไขดูใช้มือไขดูเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันติดตั้งยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย โอเคครับผมอันดับแรกนะครับ เราจะใช้เป็นประแจนะครับเบอร์สิบนะครับสองตัวนะครับหรือจะเป็นก๊อกแก๊กก็ได้นะครับ แต่ในกรณีนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นประแจนะครับ เพราะว่ามันจะใช้ง่ายบางคนบางบ้านไม่มีนะครับผม อ่าโอเค เริ่มเริ่มแรกนะครับ เรามาวัดก่อนนะครับว่านี่เป็นเบอร์สิบนะครับอย่าเพิ่งทำการไขตัวนี้นะครับให้ทำการไขด้านล่างก่อนนะครับทำการไขด้านล่างก็คือด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นเบอร์สิบเหมือนกันนะครับ ให้เราไขเปิดก่อนนะครับ เปิดก่อนนะ อย่าเพิ่งไขตัวบนนะครับทำการเปิดสักสองถึงสามเกลียวก่อนนะครับ พอเราเปิดได้แบบนี้เนี่ยเรานำเบอร์สิบอีกตัวหนึ่งนะครับ มาไขด้านบนนะครับ ผมก็คือไขแบบนี้ได้เลยนะครับ ทำไมถึงต้องเปิดด้านล่างก่อนก็เพราะว่าถ้าเราไม่เปิดด้านล่างก่อนเนี่ยเกลียวมันจะทำการขัดกันนะครับ แล้วมันอาจจะทำให้เสียหายได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดก่อนนะครับ ผมโอเคแล้วทำการไขเรื่อยๆเลยนะครับค่อยๆไขออกมานะครับ ชั้นแรกเนี่ยมันจะเป็นน็อตตัวล่างนะครับ ที่หลุดออกมาก่อนนะครับ และน็อตตัวบนก็จะหลุดมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมค่อยๆทำครับ ไม่ต้องรีบร้อนครับ ค่อยๆไขไปนะครับ ผมถ้าใครมีก๊อกแก๊กเนี่ยมันก็จะไวนะครับในกรณีก๊อกแก๊กเนี่ยมันก็จะไวเลยเดี๋ยวผมจะทำให้ดู ก๊อกแก๊กก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ปรับเป็นไขออกนะครับ แล้วก็นี่เลยอ่ามันก็จะไวกว่านะครับแบบนี้นะครับ ตัวล่างนะครับ มันจะหลุดออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ตัวบนนะ ค่อยๆไขครับผม นี่คือฝั่งเบรกนะครับ เริ่มที่ฝั่งเบรกก่อนนะอ่าโอเค นี่นะครับ มันจะออกเป็นน็อตแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ และด้านในนี้มันจะมีเกลียวอีกรอบนึงนะครับ ถ้าเราไม่ทำการเปิดก่อนมันอาจจะเสียหายได้นะครับ ผมค่อยๆทำไปนะครับ นี่เลย โอเคนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่ฝั่งนี้กันนะครับ วิธีการใส่นะครับ ผมด้านฝั่งเบรกเนี่ยมันสังเกตง่ายๆคือมันจะมีจะงอยขึ้นมาตรงนี้นะครับ ส่วนฝั่งคลัตช์เนี่ย มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ฝั่งคลัตช์ก็จะมีร่องนะครับ ผม อ่านี่ครับ มันจะมีร่องอยู่ตรง พอตรงนี้ครับ คลัตช์จะมีร่องอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีสังเกตเบรกจะมีอย่างนี้นะครับคลัตช์จะมีอย่างนี้นะครับ ตรงสีดำๆเนี่ยสังเกตดูนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ เบรกกับคลัตช์ ตรงนี้จะเป็นตัวกระทุ้งเข้าไปด้านในนะครับผมวิธีติดตั้งเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับเล็งให้มันตรงนะครับพยายามดูนะครับตรงนี้จะเป็นสวิตช์เบรกเอสวิตช์เบรกนะครับผมตรงนี้จะเป็นสวิตช์เบรกนะ ตรงนี้ก็ค่อยๆยัดเข้าไปนะครับสอดเข้าไป นะครับแล้วก็ดูตำแหน่งรูให้มันตรงนะครับจัดตำแหน่งรูให้ตรงนะครับผมแล้วก็ทำการใส่น็อตนะครับที่เราออกมาเมื่อสักครู่นะครับ ใส่น็อตเข้าไปเลยนะครับต้องตรงนะครับแล้วก็ค่อยๆใส่เข้าไป นะครับผมแล้วก็ทำการหมุนนะครับค่อยๆหมุนลงไปนะครับพยายามอย่าฝืนเกลียวนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราใส่ไปแล้วมันไม่ตรงนะครับมันก็คือการฝืนเกลียวนะครับค่อยๆใส่เข้าไปนะครับผมดูเกลียวให้มันตรงตำแหน่งนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ หมุนลงไปก่อนนะครับผมแล้วก็เอานิ้วเราเนี่ยสัมผัสที่ด้านล่างไว้นะครับเพื่อดูว่าหัวน็อตเนี่ยมันโผล่หรือยังนะครับ มีประแจใช้ประแจนะครับมีก๊อกแก๊กใช้ก๊อกแก๊กนะครับผม นี่ครับพอเราไขมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะมีหัวน็อตนะครับโผล่ขึ้นมานะครับจากด้านล่างนะครับสังเกตที่ด้านล่างนะ พอหัวน็อตโผล่ขึ้นมาแล้วปุ๊บเราทำการไขเข้าไปเลยครับไขเบาๆก่อนนะครับเอามือหมุนพอหมุนเสร็จปุ๊บเอาเบอร์เบอร์สิบนะครับจับด้านล่างนี้ไว้นะครับแล้วทำการหมุนเหมือนเดิมครับคล้ายๆกับวิธีที่เราติดตั้งเข้าไปตอนที่เราออกนะครับคล้ายๆกันครับ หมุนเข้าไปเลยนะครับ พยายามหมุนนะครับแล้วก็ให้แน่นนะครับแต่ไม่ต้องแน่นมากนะครับพออยู่พอนะครับถ้าแน่นมากเนี่ยตัวบนกับตัวล่างมันจะทำการบีบกันนะครับแล้วเวลากดเบรกเนี่ยมันจะไม่นิ่มนะครับมันจะแข็ง นะครับผมแล้วก็ทำการล็อกตัวล่างนะครับล็อกได้เลยโอเคพอล็อกเสร็จปุ๊บก็คือจบครับเดี๋ยวเรามาอธิบายให้ฟังว่าตัวนี้ใช้ไงอีกทีนึงนะครับ อ่าครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันต่อที่ฝั่งของด้านคลัตช์นะครับอันดับแรกเนี่ยทำการเปิดยางออกก่อนนะครับผมจับยางตัวนี้นะครับแล้วก็ดึงไปได้เลยนะครับแล้วก็หักแฮนด์ให้มันอยู่ในตำแหน่งที่เราสามารถติดตั้งได้ง่ายนะ โอเคต่อไปก็เราทำการเปิดตัวนี้นะครับเป็นตัวตั้งคลัตช์นะครับทำการหมุนตัวนี้ออกมานะครับผมหมุนตัวนี้สำหรับบางคนมันหมุนไม่ออกนะครับเราใช้คีมล็อกนะครับจับนะครับแล้วก็หมุนได้เลยก๊อกเดียวนะครับมันก็จะหลุดออกมาอย่างนี้นะครับให้มันรู้สึกว่าหลุดแบบนี้ก่อนนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับทำการนะครับคลายตัวตั้งคลัตช์ให้มันเข้าไปด้านในนะครับ ถ้าใครหมุนแล้วมันรู้สึกฝืดๆยากๆนะครับให้เอามือเนี่ยจับตัวนี้แล้วดึงออกมานะครับดึงตัวนี้นะครับแล้วมันจะหมุนง่ายครับนี่มันจะหมุนง่ายแบบนี้เลย มันจะหมุนง่ายนะครับแต่ถ้าเราไม่เอาเนี่ยมันจะหมุนยากนะครับมันจะติดเราทำการดึงนะครับแล้วก็หมุน นะครับให้มันเข้าไปเข้าไปพอประมาณนะครับ ระยะในการให้มันหมุนออกมาเนี่ยก็คือสังเกตก็คือตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวตั้งคลัตช์นี่ครับมันจะมีรอยบากรอยผ่านะครับตรงนี้นะครับ รอยบากรอยผ่าเนี่ยให้เราดูให้มันเป็นตำแหน่งที่มันโอเคนะครับผมส่วนตัวรอยผ่านี้นะครับให้มันอยู่ระดับนี้นะครับเพื่อที่ทำการถอดตัวก้านคลัตช์ออกมาได้ง่ายนะครับถ้าตรงนี้มันไม่อยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยมันจะเอาไม่ออกนะครับก็คือมันจะออกมาอย่างนี้เลย นี่นะครับออกมาอย่างนี้เลยแต่ว่าบางคนเนี่ยเอาไม่ออกนะครับทำการ ดึงตัวนี้ออกก่อนนะครับเดี๋ยวผมเอาใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมถ้าใครดึงออกได้ดึงนะครับดึงไม่ออกก็ไม่ต้องเอาออกนะครับเดี๋ยวค่อยเอาออกก็ได้นะครับไม่ต้องรีบร้อนตัวนี้นะครับ ใช้ประแจนะครับเบอร์สิบนะครับในการไขด้านล่างนะครับผม ตัวนี้ ค่อยๆไขออกมามันจะติดหน่อยนะครับมันจะยากหน่อยนะตัวนี้นะครับ อ่าใครมีประแจก็ค่อยๆใจเย็นๆนะครับใช้ประแจไขนะครับแต่ผมจะใช้เป็นก๊อกแก๊กนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับผม เป็นก๊อกแก๊กตัวเล็กนะครับเบอร์สิบนะครับ เอามือกดด้านบนด้วยนะครับไม่งั้นมันจะดันขึ้นไปด้านบนนะครับ เนี่ยครับเอามือกดด้านบนไว้ด้วย เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมานะครับเดี๋ยวมันจะไขไม่ออก ค่อยๆไข อ่ะถ้ามันยุ่งยากนะครับเอาแต่ตัวบล็อกออกมานะครับแล้วก็หมุนเลยครับ โอเคตัวนี้มันจะไม่มีเกลียวเหมือนด้านโน้นนะครับเราสามารถเอาออกได้เลยนะครับดันออกมาได้เลยนะครับพอออกมาแล้วเนี่ยมันจะได้เป็นตัวนี้นะ ได้เป็นตัวนี้ โอเคนะครับผมต่อไปเนี่ยเราทำการหักแฮนด์ให้อยู่ในตำแหน่งที่มันเอาออกได้นะครับสำหรับใครที่ดึงไม่ออกนะครับดึงไม่ออกตอนแรกนะครับจับอย่างนี้นะครับออกมานะครับแล้วก็ให้ตัวนี้อยู่ในตำแหน่งที่ออกมาได้ง่ายนะครับนี่เลยก็คือค่อยๆออกมานะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่นะครับเอาออกมาจากในนี้เลยนะครับเอาออกมานี่นะครับ ให้ตัวบากเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งที่เราสามารถเอาออกได้ง่ายนะครับผมนี่นะครับแล้วค่อยออกมาโอเคจะได้แบบนี้นะครับถอดออกมาเลยนะครับนี่ก็จะเป็นบูททองเหลืองของเขานะครับเอาออกมาพร้อมกันนะครับเก็บไว้นะครับเป็นอะไหล่เดิมได้นะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับการใส่คลัตช์ตัวนี้เข้าไปนะครับมันจะมีบูททองเหลืองมาให้ด้วยนะครับ อ่าบูททองเหลืองเนี่ยที่มีในชุดเนี่ยก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับเรานำบูททองเหลืองเนี่ยใส่เข้ามาในนี้นะครับ ใส่เข้ามาในนี้ได้เลยสำหรับบางตัวเนี่ยมันอาจจะฟิตไปหน่อยนะครับก็ค่อยๆตอกมันลงไปนะครับผมไม่ต้องตกใจนะครับอ่าสำหรับขั้นตอนวิธีติดตั้งต่อไปเนี่ยเรานำตัวนี้นะครับสวมเข้ามาในนี้ได้เลยนะครับ สวมเข้ามาอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยในร่องตรงนี้นะครับเราใส่สายคลัตช์เข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็ทำการงอให้มันอยู่ในตำแหน่งนี้นะ ต่อไปนะครับเราใส่คล้ายๆกับตอนที่เราออกนะครับ จุดสังเกตด้านนี้เนี่ยบางคนจะติดตั้งไม่ได้นะครับติดตั้งยากนะครับ ให้มาดูจุดสังเกตตัวนี้นะครับมันจะมีสวิตช์คลัตช์ตัวนี้นะครับอย่าลืมมองนะครับตัวนี้มันจะค้ำกับตัวนี้นะถ้าไม่งั้นเนี่ยคุณใส่ไปแล้วมันจะไม่เข้าที่เข้าทางนะครับพยายามให้มันอยู่ในตำแหน่งที่สามารถติดตั้งได้ง่ายนะครับก็คือให้สวิตช์คลัตช์เนี่ยเข้าไปหน่อยนะครับเข้าไปนิดนึงแล้วเราค่อยเอาตัวนี้ดันเข้าไปนะครับผม แล้วก็ทำการร้อยน็อตเข้าไปนะครับน็อตตัวเดิมนะครับผม และแนะนำตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับเราไม่ต้องทำการไขแน่นนะครับไขพออยู่นะครับถ้าถ้ามันแน่นเนี่ยมันจะไม่กลับนะครับมันจะไปแล้วมันจะไม่กลับเลยนะครับมันจะค้างนะคลัตช์มันจะค้าง ตัวนี้เราต้องค่อยๆทำมันนะครับ โอเคครับผมทำการไขเข้านะครับ เนี่ยครับทำการไขนะครับเดี๋ยวผมจะไขให้ดูว่าแน่นเกินไปมันเป็นยังไงนะครับ เนี่ยครับมันไม่คืนเห็นไหมเราต้องใช้มือดัน เนี่ยครับนี่คือการไขแน่นไปนะครับ ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเราใส่ตัวนี้ไปแล้วมันเป็นอย่างนี้นะครับเดิมๆก็เป็นนะครับผมทำการคลายออกมาเล็กน้อยนะครับให้มันสามารถมีระยะที่ฟรีได้นะครับใครคลัตช์ฝืดก็เช็คตัวนี้ได้นะครับผมอ่ะต่อไปนะครับเรามาทำการตั้งค่าคลัตช์นะครับการที่คลัตช์มันเป็นแบบนี้เนี่ย คือคลัตช์มันยังไม่ดึงนะครับเราทำการหมุนตัวนี้นะครับจับนะครับดึงแล้วก็หมุนตัวนี้นะครับออกมานะครับเป็นการตั้งคลัตช์นะครับให้มันอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับผมแล้วทำการล็อกนะครับล็อกตัวนี้เป็นอันจบนะครับไม่ต้องใช้ครีมนะครับเพราะว่าเวลาเราจะปรับตั้งครั้งต่อไปเนี่ยมันจะได้สะดวกนะครับแล้วก็ง่ายแล้วก็ทำการปิดเลยนะครับตัวนี้ยางเนี่ยครับดึงมาปิดเหมือนเดิมได้เลย นะครับผมโอเคได้จะได้เป็นแบบนี้นะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาสั่งซื้อผ่านหน้าเพจของเราได้เลยนะครับผม OR6D CARBON STICKER นะครับมีสินค้าให้เลือกมากมายนะครับแล้วก็ขอขอบคุณสำหรับลูกค้าที่ติดตามเราตลอดมาด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ